สวัสดีครับผม มื้อนี้มากินข้าวนำกันพี่น้อง ข้าวเช้า ข้าวบ่ายโมงละ อยู่นี่บ่ายโมงละครับเนาะ มาเอาบรรยากาศอยู่นอกบ้านจักหน่อยครับเนาะ ลมเย็น มื้อเช้านี่ฝนตกแฮงๆ มีลมเย็นซวยๆ มาเอาบรรยากาศอยู่ข้างนอกกันนะครับ ครับ เมนูพีซีก็มีลาบน้ำตกเนื้อติดมันนะครับเนาะ พริกแดงๆ ครับ เนื้อชิ้นสะดุ้งพร้อม แดงใจไววีบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ย มาจุยแจ่วขมๆ อีกพี่น้องเอ้ย แจ่วขมๆ นี่ลาบ ข้าวเหนียวอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียว มาพี่น้อง กินข้าวนำกันกับพ่อยีซี เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เป็นตาแซ่บอีหลีเนาะ ครับ ก่อนสิกินนำกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจบ้านน้อยๆ พ่อยีซีเด้อครับเด้อ พริกผักเขาก็บ่มีหยังหรอกครับ ก็มีถั่ว ถั่วลันเตาหน่อยหนึ่ง บักแตง กำลังสิเป็นหน่วย กำลังเป็นหน่วยน้อย กินทันได้ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้พ่อยีซีนำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้หยุดงาน หยุดงานพี่น้องเอ้ย มาเฮ้ย เว้าหลายใหญ่ห่างมันหิวเลยล่ะพี่น้องมา โอ้ย นี่เราเอามาสู่พี่น้องกินครับ แจ่วขมๆ โอ้ พี่น้องเอ้ย ลาบน้ำตก มีผักพี่น้อง มีผัก ถั่วลันเตา ร้อยใบสลัด มีเส้นแห้งหมดเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องเอ้ย อากาศฝนตกหันดูแห้งๆ ฝนตก ฝนตกหน้าแล้งบ้านเพิ่น บ้านเขาก็หน้าฝน น้ำท่วมกันแถวอยู่ แจ่วขมดีแท้พี่น้องเอ้ย ลาบน้ำตกเนื้อติดมันขมๆ พี่น้องเอ้ย จ้ำแจ่วอีกแล้วเนาะ แจ่วขมดีดี ติดมันกันติดมันแท้แล้วพี่น้อง <laughs> ตับ คืออยากน้ำตกเนื้อเลยพี่น้อง ขมอำลำ บ่ฮ้อนฝนตกแล้วบ่ฮ้อนเย็นช่วยๆ บรรยากาศฟังเสียงบอกเสียงบินเสียงนกไป มาเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องไก่พี่น้องไก่ FC จะกินคำหน่อย แซ่บพี่น้องก็แซ่บ ปีสิหั่นมาเป็น หั่นมาบ่หลายหรอกพี่น้อง จุแจ่วขมๆน้ำ ขมบ่พอจำเข้าไป คำนี้ไหมคือขอปากผมบ่ บรรยากาศนอกบ้าน กินเนี่ยทอดกันเพิ่นธิดา บ้านเพิ่นซี่กินแต่อาหารบ้านเฮาเด้อ อย่างนี้เราเสียงเครื่องบินมาข้างนอก เอามากินข้าวด้วย นอกบ้าน เผ็ด แซ่บๆพี่น้อง เนื้อติดมันมาหมักไว้ ดาด แซ่บพี่น้องครับ ขมลำๆเลย ฟ้าเริ่มเปิดแล้ว ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้อง ครับ คลิปกินน้ำตกเนื้อขมๆ แจ่วขมๆ ทอดเนื้อครับ เนื้อสะดุ้ง พี่ซีก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับเนาะ หากมักอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจบ้านน้อยๆ พ่อใหญ่สีฝรั่งเศสนำเลยครับเด้อ ฝากไว้ในหัวอกหัวใจพี่น้องนำจักหน่อยนะครับเนาะ FC ทั่วโลกครับ